ได้ยินไหม แม่ค้าชวนมากินสงกรานต์ 150 ซื้อให้กินแหน่พี่น้อง FC ใจดีทุกท่าน ซื้อหอยแครงให้ข้อยกินแหน่ ข้อยอยากกินหอยแครง นานๆ มาทีแม่นบ่นี่หอยแครง
สวย เมื่อวานนี่เบิดเลยค่ะ
โอ้ย
ยังเป็นแบบเงาๆ หงอยๆ แบบ
สงสัยต้องการน้ำต้มอีกแล้วแหละ เออ
เป็นอันเมื่อยๆ ง่วง
มันต้องกินน้ำต้มแหละ มันบ่พอน้ำต้มเด้นี่
สิกินหยังซื้อหยัง
<coughs> ซื้อไปสิ อ่ะ ซื้อ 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 อยากขาย ตลาดก็คือเงียบเหงาใช่ปะ หืม ตลาดก็คือบ่มีคนนี่ สวัสดีสวีดัสทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดคือเก่า เข้ามาเสียภาษีรถพี่น้อง เข้ามาเสียภาษีรถอยู่ธนาคาร แล้วก็เลยแวะตลาดแหน่ แล้วก็สิซื้อของเมือแหน่ สิซื้อของเมือขายแหน่ จ่ายเป็นเงินบาทเด้อ จั่งสิราคาเบาๆ จั่งราคาน่าฟังแหน่ ถ้าจ่ายเป็นเงินกีบนี่มึงแบบ
ซื้อบ่ในสามตัด
เออ นี่เด้นี่
เส้นเสฉวน
อาคอน จักโลนี่ บ่ เอาส่ำนี้แหละ สิมาผัดขาย
ผัดกับผัดเทื่อโลพอ
เอา
เส้น
หนึ่ง 5 โล
หอยแครงอายุ
ฮะ
หอยแครงอายุ แกงหัวหนึ่งลาบหนึ่ง
ในสายตัวมึงเอานะ
มึงบ่ได้ซื้อบ่
กูยังบ่ทันหยิบ SS บ่น่ะ อีหยังอันนั้นน่ะ
ลูกชิ้นหมู
ชิ้นหมูน้อย
น้อยแซ่บ ยี่ห้อแซ่บ
ปลาน้อยนี่ค่ะ มีถุงเดียวเนี่ย
ได้
เอาสองถุง
แม่น้ำข้าวปุ้นบ่
กินหยังบ่รู้จักแนวกิน
นี่ไงนี่
พอบ่ เอาอะไรเพิ่มอีก 176,000
อีหล่อตัวออกปีกก็มี เนี่ย กระซ้ำแต่ละจิหลอด
อืม อืม พอซื้ออยู่ได้
ตัวใหญ่เลยออกปีกนั่นก็มีนะ
มันแซ่บไปได้เลยบ่แม่นบ่คนมันตรง
แม่น
มันแล้วตัวใหญ่
อ้าวมีฮอดเห็ดบดท่านผู้ชมอุ๊ยหน่อไม้ก็มีเธอ
เฮ็ดตำบักหุ่งเฮากันล้านบาท 40
ของเราซื้อ เห็ดคือสอยจั่งซี้วะ
มันอันนั้นมันอ่อนแล้วมันสอยนะ
อืม
ซื้อซะแน่ ขีดละ10,000ก็ได้ ตัวใหม่ก็มีได้
เอ้าเจ้นางอันนี้ไปทางใดอะเนาะ นางไปไสเนาะ แนมมาเมื่อกี้คือยังว่ายังเงียบเหงาในไสถั่วงอกบ่ได้เห็นเดะ
พูนอยู่ข้างในเลย
แนมหาสิ อิหยังอันนี้นั่นในกระโตกนี่ ผักคะเออโอ๊ย ก็นึกว่าอิสัง
มันเหี่ยว
อ้าวหมากม่วงอิหยังเฮ้ยคือเป็นแนวนี้ นี่ๆๆ
ไม่ใช่
อืม
มะม่วงเพื่อนม่วงเต็มเด็กเลย
พริกหยวก โล20,000อืมพอซื้ออยู่เดะ นี่ไงหมากแตงนะมึง หมากมี่ โหระพา มันหน่วยเท่าใดวะติบข้าวนี่วะ อืม อิหยังแหน่วะ ที่สิซื้อน่ะ อิหยังแหน่ ลืมแล้วได๋นี่ ปะ บ่ได้ซื้อกับข้าวบ่นี่ ไม่มีอะไรจะซื้อแล้ว ไป
สวัสดีจ้าพี่น้องไปบ่มีแนวซื้อ
หนี อือ
อันนี้คงว่าจะ
ของเฮา
ไม่นะคะพี่
เออของอัน
ตัวนี้ว่า พอได้แหละ
ได้ยัง
เกิบ
เอา
กินเกิบแล้วพ่ออะไร 500
คือคนละสี
600 700 ไปเอา
ตะกี้ว่าจะสีนั่นไปเห็นสีดำว่าสีดำ
ลำไยเหรอ ลำไย
อันเท่าใด
สีแก้ว
6,000 กีบ
อันละหาก็ได้
ประมาณ10
10,000
ถือได้โดนละลืมไม่ได้ขายดอกไม่ได้ขายดอกขายหยกนะ ขายขายย่อยล่ะ
มีอยู่
โอ้ยทางนั้นเนาะ
บ่มีโน่โน่
มีอยู่ไป10อันนี้นะ
ไปใส่
5,000 กีบนี่ก็นี่นะนี่ใส่ตรงนี้
เอาเถอะ โอ้ยมานั่ง
กลับแล้วนะทุกคน ข้าวก็เหลือน้อยเดียวบ่ซื้อดอกมื้อนี้ มื้อใหม่ก่อน สิไปเบิ่ง บัตรเติมเงินกับน้ำดื่ม
มันมาจำหรือมาใส่ก่อน
โอ้ย ร้อน
จะโอนมาให้ค่ะมาจำร้องเพลง
มาจำกับ 3,000ละซื้อ
3,000
มันร้องเพลงอะไรซ้ำก็ร้องฟรีเลยบัดนี้
3,000 บัดนี้สิบ่ได้ เออ
ผมมีกำลังใจร้องแล้วบัดเซ็ตเลขอยู่บ่
เอาเงินไปใส่ก่อน
บัดนี้เฮาล่ะสิใส่เบิด3,000น่ะเพื่อได้ไปน่ะ
มีเงิน
เพื่อไปใส่เบิดคือว่าแล้วเพื่อจะว่าวันที่12
เงินมันยาก
วันที่12กับ14พู้น หนูอาจสิใส่เบิดบัดนี้ ตกทงให้หมู่ละบาท แถมบ่ครบ3,000อยู่ได้บอย
โอนเลยเนาะ
เขาโอนเด้ค่ะเอาก็สิเป็นร้อยแล้วได้90
โอนเข้าบัญชีไทยบ่
อ้าวบัญชีของอันอากล้วยอยู่เฮือน
คันโอนก็อันต้องไล่เรทค่าโอนขึ้น
โอ้ย
นั่นแหละบ่ได้บอกเรา
ว่าเจ้านาบอกให้เราโอนไลน์
เราก็บ่ได้เต็มแล้ว
บ่เฮาบ่ได้บอกเราว่าบัญชีไผหั้นเด้
เขาเจ้าก็แจ้ง
คันบัญชีเราเองแม่นคันบัญชีเรา
เราสิว่าบัญชีเฮาหั่นน่ะติ
ไปเข้าไปพากันแห่เข้าห้านทอง
เอา
ห้านคำ
ท้องแพงตอนนั้นยังแห่เขาอยู่
40,100 บาทพี่น้อง1 บาท 1 บาทวันนี้เท่ากับ40,100 บาทนะฮะ
ไปสิครับ
สิพากันไปลาวเจริญได้มื้อนี้ สิไปเที่ยวลาวเจริญ
อยู่ไส
ไปนั่งชิวๆ
อยู่ในหม่องใด
ลาวเจริญนะ โอ้ย
เขาคือบ่จัก
สวรรค์หั่นน่ะ
ตัวมันออกตัวบ่ได้เข้า
ในสวรรค์หั่นเด้ บ่อนดินจี่นั่น อันนั้นแล้วลาวเจริญ
นั่นบ่ เออ บ่จักชื่อมัน เห็นแต่บอกว่าถ่ายดินจี่แหละ
ว่าสิพากันซื้อจักบาทเนาะ คนละ 5 บาทพู้นบ่เนาะจ้า